การร่างรัฐธรรมนูญในยุคหลังเนี่ยนะครับที่ผมเห็นเนี่ยก็จะมีอยู่สามฉบับ
ค่ะ ค่ะ
คือฉบับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งเรียกว่าฉบับประชาชน แล้วผมมีส่วนร่วมในการร่างด้วยนะครับ
ค่ะ
อาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณที่เป็นประธานกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันก็อยู่ด้วย
ค่ะ
นะแต่ตอนนั้น หลายคนนะครับที่เป็นกรรมาธิการยกร่างในขณะนี้ก็เคยเป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วก็เห็นร่างรัฐธรรมนูญอีกฉบับหนึ่งสมัยนั้นยังไม่เป็นรัฐธรรมนูญก็คือต่อมาเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
อืม
แล้วก็ร่างรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน
ค่ะ
ความแตกต่างนะครับของสามร่างนี้เนี่ย
ค่ะ
นะที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ย ซึ่งก็มาจากการเลือกตั้ง แบบพิเศษนะครับ ขึ้นมาบางส่วนแล้วก็มีจากนักวิชาการอีกส่วนหนึ่งนั้นเนี่ย ตอนที่เราทำงานด้วยกันเราเห็นครับว่าสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญส่วนใหญ่นะครับไม่ใช่ผมก็ไม่บอกทั้งหมดนะครับ
ค่ะ อ่า
ก็มีความตั้งใจที่จะยกร่างรัฐธรรมนูญนะฮะที่เป็น แบบแผนในการใช้ในการอยู่ร่วมกันของคนไทย
อืม
หกสิบกว่าล้านคน
ค่ะ
นะคือตั้งใจจะยกร่าง กรอบกติกาในการอยู่ร่วมกันที่ไม่ได้คำนึงถึงว่าจะไปจัดการนะครับเอาเรื่องติดตามจะกวาดล้างใคร นะพยายามจะไปกดพรรคไหนไม่มี
ค่ะ
นะฮะก็พยายามจะสร้างกติกาที่คิดว่าดีที่สุดซึ่งการสร้างกติกาที่ดีที่สุดนั้นนะความจริงเขามีการศึกษามาก่อน
อืม
นะจากนักวิชาการจากวงการนะครับวิจัยต่างๆว่า เราจะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในอดีต ของประเทศไทยและการเมืองไทยอย่างไร
ค่ะ
ยกตัวอย่างปัญหาที่เกิดขึ้นในอดีตก็คือ ในส่วนของรัฐบาลที่ไม่เข้มแข็ง
ค่ะ
นะฮะ รัฐบาลเปลี่ยนอยู่เรื่อยไม่สามารถจะขับเคลื่อนประเทศไทยไปข้างหน้าได้ ก็มีการพยายามจะแก้ไขตรงนั้นระบบการตรวจสอบที่ไม่ดีเพียงพอ ก็แก้ตรงนั้น
อืม
แก้โดย ใช้องค์ความรู้ที่คิดว่ามีอยู่นะครับบางอย่างที่แก้แล้วเอามาใช้ นะก็ใช้ได้
ค่ะ
บางอย่างก็ไม่ประสบความสำเร็จ
อ่า
นะตัวอย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จที่ผมพูดได้นะครับก็คือในส่วนขององค์กรอิสระ
อืม
นะเพราะว่าองค์กรอิสระเนี่ยตอนที่เราคิดนะให้มีองค์กรอิสระเช่นคณะกรรมการการเลือกตั้งคณะกรรมการปปช
ค่ะ
เราก็คิดว่าทำอย่างไรที่จะสรรหาคนที่นะครับมีความรู้ความสามารถมีคุณธรรมจริยธรรมมีความพร้อมทั้งหมดนะ
ค่ะ
นะเข้ามาเป็นกรรมการในองค์กรอิสระเหล่านี้
อิสระจากรัฐ
ก็คือเราเรียกองค์กรอิสระนะฮะก็คือพูดง่ายๆไม่อยู่ภายใต้ฝ่ายบริหาร
ค่ะ อ่า
ทีนี้เมื่อ พยายามจะดึงคนที่คิดว่าเหมาะสมเข้ามา ก็เกิดปัญหาขึ้นว่าเอ๊ะเราจะดึงคนที่เหมาะสมเข้ามาได้อย่างไรก็เลยไปคิดว่าให้เขาอยู่นาน
อืม
ๆนะฮะเข้าดำรงตำแหน่งนานๆนะแล้วเป็นวาระเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะก็คิดว่าเขาจะได้ไม่ต้องไปกังวลว่าจะได้รับนะครับการพิจารณาเข้ามาอีกรอบหนึ่งหรือไม่
ค่ะ
เวลาทำหน้าที่จะได้ทำหน้าที่อย่างเที่ยงธรรมตรงไปตรงมา
ค่ะ
นะฮะแล้วคิดว่าก็น่าจะมีคนที่มีความพร้อมมีความเหมาะสมเข้ามาอยู่ในองค์กรเหล่านี้เยอะๆแต่ก็ต้องยอมรับว่าผิดหวังนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่าคนในองค์กรเหล่านี้เนี่ยนะครับ ไม่ได้คนอย่างที่เราคิดว่าอยากจะได้หรอก
ที่ ที่ไม่ได้คนอย่างที่มุ่งหวังไว้เพราะอะไรคะ กระบวนการในการสรรหาหรือว่า
คือกระบวนการในการได้มาเนี่ยนะครับก็ไม่ได้คนอย่างที่อยู่ในอุดมคติของเราอะนะยังยอมรับว่าคุณภาพที่เข้ามาเนี่ย
อา
นะ ไม่สูงเท่ากับที่เราคาดไว้
อืม
หรือแม้กระทั่งกรณีที่เราพยายามที่จะดึงนะครับผู้พิพากษามาจากศาลยุติธรรมหรือศาลปกครองเนี่ยให้ท่านเลือกกันเองเข้ามาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าในความเป็นจริงนั้นนะครับผู้พิพากษาที่ท่านมีความรู้นะฮะเป็นที่ยอมรับ นะฮะมีชื่อเสียงเกียรติคุณเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่มา เขาก็อยากจะเติบโตอยู่ในศาลยุติธรรมของเขาในศาลปกครองของเขา
ค่ะ
นะฮะที่มากลับกลายเป็นนะครับ ตรงกันข้าม คือบางท่านก็อาจจะไม่รุ่งเรืองอยู่ในศาลยุติธรรมไม่รุ่งในศาลปกครองแล้ว
อืม ค่ะ
นะแล้วผู้พิพากษาที่ลงมติให้กันมาเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เลือกคนที่คิดว่าเหมาะสมเข้ามาก็มีนะ
อืม
ไปใช้เหตุผลอื่นๆในการที่จะ ส่งคนมาก็มี
ค่ะ
เราก็เลยไม่ได้คนอย่างที่ เราคาดไว้นะครับ
ตั้งสเปกไว้ ค่ะ
แล้วก็เมื่อเข้ามาอยู่แล้วบางทีก็ความที่อยู่นานไปก็เกิดปัญหาเหมือนกัน
อืม
ตอนแรกอาจจะดูน่าจะเที่ยงธรรมอยู่แต่พออยู่นานๆเข้าปั๊บเนี่ยนะฮะพอมีอำนาจ มันก็จะมีคนที่เข้าไปพยายามที่จะเข้าไปเข้าหา
ค่ะ
นะซึ่งทำให้ความเที่ยงธรรมนี่อาจจะคลอนไปได้ก็มี
ค่ะ
นะตรงนี้ก็เป็นเป็นปัญหาหนึ่งที่ที่เราเห็นนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ต่อมา
ถือ ถือเป็นความผิดพลาดไหมคะ ของการเขียนรัฐธรรมนูญปีสี่สิบ
ก็ก็ต้องก็ต้องถือเป็นความก็ถือเป็นความที่ผิดพลาดคาดเราคาดอย่างหนึ่งแต่
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยอีกอย่างหนึ่ง
อา
หรือแม้กระทั่งกรณีที่ตอนเรายกร่างรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ย
ค่ะ
เราไม่คิดหรอกครับว่าจะมีพรรคการเมืองใด ได้คะแนนเสียงเนี่ยนะครับได้สสที่นั่งสสเกินครึ่งหนึ่ง
อืม
เพราะแต่เดิมเนี่ยพรรคการเมืองได้สสร้อยคนก็ถือว่าเยอะมากแล้ว
เยอะแล้วค่ะ
นะก็ไม่มี ไม่เคยคิดกันว่าจะมีพรรคการเมืองไหนได้สสมากเกินครึ่งหนึ่ง
อืม
นั้นระบบการวางโครงสร้างอะไรหลายอย่างเนี่ยนะฮะมันก็อาจจะไม่รับ กันกับกรณีที่พรรคหนึ่งมีสสครึ่งหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมครับ แต่พอรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ย กับรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
มาที่มาแตกต่างกัน
อ่า
นะเพราะว่าตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นั้นเนี่ยนะครับสภารัฐสภาเป็นคนแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญกำหนดให้มีสภาร่าง
ค่ะ
นะมีบรรยากาศของความเป็นประชาธิปไตย
อืม
นะฮะแล้วก็ทุกคนก็อยากจะให้เกิดการปฏิรูปการเมือง
ค่ะ
ตอนยกร่างรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ พี่น้องประชาชนก็เข้ามามีส่วนร่วมอย่างเต็มที่
อืม
มีการแสดงความคิดเห็นกันอย่างเต็มที่
ค่ะ
นะครับเสนอแนะกันทุกอย่างสารพัดชนิดเลย
ค่ะ
แต่รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ กับร่างรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ทำในบรรยากาศที่เป็นประชาธิปไตยเลยนะ
ถึงแม้ว่าปี ห้าสิบ จะมีสสรเหมือนกันก็ตาม
ใช่ครับเพราะว่ากรณีนั้นน่ะมันเป็นกรณีของการยกร่างในสมัยที่เป็นเผด็จการ
อืม
นะไม่ใช่สมัยประชาธิปไตย
ค่ะ
นะเราก็จะเห็นได้ครับว่าการที่มาของสภาร่าง นะในแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยสองยุคหลังเนี่ยมาจากผู้มีอำนาจซึ่งมาจากการรัฐประหารเนี่ยเป็นคนแต่งตั้ง
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นที่มา คือเขียนกติกาต่างๆเนี่ยท่านผู้ที่มาจากการรัฐประหารเนี่ยคนวางกรอบกติกา
ค่ะ
นะฮะ ซึ่งมันมีความเป็นประชาธิปไตยแตกต่างกันเยอะนะคนที่เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ
อ่า
เราก็เห็นได้ว่า บางท่านนะครับได้แสดงความคิดเห็นที่ ไม่น่าจะมาอยู่เลยในสภาร่าง
ค่ะ
นะในสภาปฏิรูป นะอย่างเช่นผู้ที่ได้แสดงความคิดเห็นในทำนองดูถูกประชาชนอย่างเนี้ย นะแสดงความคิดเห็นที่ว่าตัวเองไม่ได้เป็นประชาธิปไตยไม่ใช่นักประชาธิปไตยเลย
อืม ค่ะ
แต่ก็ถูกเลือกเข้ามาอยู่ใน สภาปฏิรูปหรืออยู่ในสภาร่าง
อืม
นะมันก็เห็นอยู่แล้วบุคคลเหล่านี้โดยปกติถ้ามีความตั้งใจจริงใจนะครับที่ถ้าคนที่ขับเคลื่อนเนี่ยต้องการจะยกร่างรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยก็คงไม่มองคนเหล่านี้หรอก
ค่ะ ค่ะ นั่นหมายความว่าถ้าจะพูดว่ารัฐธรรมนูญที่จะเกิดขึ้นในอนาคต มีความเป็นไปได้ยากที่จะเป็นประชาธิปไตย เหมือนประชาธิปไตยไม่สามารถที่จะงอกออกจากปลายกระบอกปืนได้แบบนั้นใช่ไหมคะ
คือ มันก็เป็นทำนองนั้นนะครับเพราะว่าจากเราเห็นว่าที่มานะครับบรรยากาศแล้วก็ผู้ที่อยู่ใน
อ่า ค่ะ
สภาปฏิรูปหรือในคณะกรรมาธิการยกร่างเนี่ย นะฮะถึงแม้จะมีบางท่านที่เป็นที่พอยอมรับได้
ค่ะ
แต่พวกที่ยอมรับยากเนี่ยนะครับพวกที่ดูแล้วไม่ค่อยเป็นนักประชาธิปไตยเนี่ยนะฮะก็ทำให้ความเชื่อถือที่จะเกิดขึ้นแต่กระบวนการเนี่ยมันเสื่อมถอยไปเยอะ นะแล้วข้อสำคัญก็คือในช่วงของการยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม
นะถ้าเกิดพี่น้องประชาชนไม่มีโอกาสแสดงความคิดเห็นกันอย่างเต็มที่
ค่ะ
นะไอ้ความคิดเห็นที่ได้มาเนี่ยมันก็เป็นความคิดเห็นของคนกลุ่มหนึ่งซึ่งครับซึ่งจำนวนหนึ่งก็ไม่ค่อยเป็นนักประชาธิปไตยอยู่แล้ว
ค่ะ
ที่เราก็จะเห็นครับว่า ตัวอย่างที่ยืนยันได้ชัดเจนที่สุดนะครับในตอนยกร่างรัฐธรรมนูญปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ย ตอนนั้นเขามีการไปแก้ไข นะแก้ไข ระบบการเลือกตั้ง
อืม
ตอนที่เขายกร่างเนี่ยนะครับกรรมาธิการยกร่างก็คือคุณจรัญ ภักดีธนากุลนี่แหละ
ค่ะ
นะตอนนี้ไปเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
ศาลรัฐธรรมนูญค่ะ
นะตอนนั้นเป็นกรรมาธิการยกร่างก็เชิญพรรคการเมืองเนี่ยไป ผมก็ไปในนามของพรรคไทยรักไทยในขณะนั้น
อืม
คุณอภิสิทธิ์เนี่ยเขาก็ไปในนามพรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ
แล้วก็มีพรรคการเมืองหลักๆเช่นพรรคชาติไทยพรรคชาติพัฒนาอะไรเข้าไปเป็นตัวแทนไป นะคุณจรัญก็ถาม ผู้แทนพรรคการเมือง
ค่ะ
ว่า มีความเห็นอย่างไรกับระบบการเลือกตั้ง
อืม
ผู้แทนพรรคการเมืองเกือบทั้งหมดเขาก็บอกว่าระบบการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตนะครับที่มีสสคนเดียวในเขตเดียวเนี่ย นะฮะ ก็ถือว่าดีที่สุดแล้ว มีพรรคประชาธิปัตย์พรรคเดียว นะที่คุณอภิสิทธิ์ นิยมชมชอบแบ่งเขตเรียงเบอร์
ค่ะ
นะซึ่งใช้มาก่อนรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ค่ะ
แล้วถูกเลิกไปโดยรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็คือเขตหนึ่งเนี่ยมีสส ได้สองคนบ้างสามคนบ้าง
อืม
และพี่น้องประชาชนผู้ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งก็สามารถลงคะแนนเลือกผู้สมัครสสได้จำนวนได้ตามจำนวนสสที่มีอยู่
ค่ะ
นะฮะ คุณอภิสิทธิ์เขาก็ชอบอย่างนั้น
อ่า
ปรากฏว่าคณะกรรมาธิการยกร่าง นะก็ยกร่างรัฐธรรมนูญออกมาแก้ไขระบบการเลือกตั้ง
ค่ะ ตามข้อเสนอของ
ตามข้อเสนอของคุณอภิสิทธิ์ซึ่งเป็นเสียงเดียวนะฮะเป็นเสียงเดียว
อ้าว <laughs> ทั้งทั้งที่เสียงส่วนใหญ่บอกให้เอาเขตเดียวเบอร์เดียว
ใช่ ใช่ครับนะฮะ แล้วก็กรรมาธิการยกร่างคนหนึ่งในขณะนั้นนะครับซึ่งก็มาจากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ ไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็มาเป็นกรรมาธิการยกร่างในรัฐธรรมนูญ
อ่า
ฉบับที่กำลังยกร่างอยู่ด้วยเนี่ย
ค่ะ
สมาชิกสภาร่างเขาก็ถามนะฮะว่า ไปแก้ระบบการเลือกตั้งทำไม
อืม
ปรากฏว่ากรรมาธิการยกร่างคนนี้เนี่ยตอบว่ายังไงทราบไหมครับ
ยังไงคะ
เขาตอบว่าถ้าไม่แก้ไขระบบการเลือกตั้งก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าพรรคไหนเขาจะชนะเลือกตั้ง
อ๋อ คือเหตุผลคือแก้เพื่อเอื้อให้กับพรรคหนึ่งเพื่อมีโอกาสที่จะชนะการเลือกตั้ง
คือเป็นคือ คือ คือไปแก้เพื่อคิดว่านะครับจะไม่ให้พูดง่ายๆตรงไปตรงมาคือไม่ให้พรรคไทยรักไทยชนะเลือกตั้งนั่นแหละแต่อันนี้มันไม่ใช่เหตุผลของการยกร่างรัฐธรรมนูญเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
นี่คือปีห้าศูนย์
นี่เพียงเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะขนาดไปแก้อย่างนั้นแล้วเนี่ยครับปรากฏว่าพรรคที่
ค่ะ
อดีตสสของพรรคไทยรักไทยเขาย้ายมาอยู่กันเนี่ย
ค่ะ
ก็คือพรรคพลังประชาชนก็ชนะเลือกตั้ง
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะฮะ
ไม่ว่าจะสูตรไหนก็ยังชนะอยู่เหมือนเดิม
แล้วก็ในระหว่างเนี่ยระหว่างที่คุณอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ก็มาแก้รัฐธรรมนูญมาแก้ระบบการเลือกตั้ง
แบบใหม่ละทีนี้
เอากลับไปเป็นเขตเดียวสสเขตเดียวคนเดียว
เบอร์เดียว
แบบที่คุณอภิสิทธิ์บอกไปชอบนั่นแหละ
อ่ะ
นะครับ
เพื่อเพื่อสร้างความหวังให้กับตัวเอง
นะซึ่งมันจะเห็นว่ามันมันประหลาดมากนะฮะกับกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยครับแล้วคราวนี้ในส่วนของรัฐธรรมนูญฉบับที่กำลังร่างอยู่ก็เห็นพยายามที่จะคิด
อ่า ค่ะ
ระบบการเลือกตั้งเอาระบบแบบเยอรมันมาใช้ต่างๆนานา
อ่า ค่ะ
แล้วก็ฟังดูแล้วก็คงไม่ใช่ระบบเยอรมันทั้งหมด
อ่า
นะเป็นเยอรมันประเภทที่ไม่แน่ใจนักว่านะเยอรมันประเภทไหนเหมือนกันเพราะว่า
หลายคนก็ยังก็ยังไม่กระจ่างนะคะเพราะว่าการใช้ของเยอรมันมันก็เกิดปัญหาเหมือนกัน
คือจริงๆต้องต้องฟังงี้ก่อนนะครับว่า
ค่ะ
จริงๆระบบการเลือกตั้งเนี่ยเรามีสถ้าเรามีสสแบบระบบเขต
ค่ะ
สสระบบเขตนั้นนะคนที่เขาลงคะแนนเสียงเนี่ยนะบางคนเขาลงคะแนนเสียงเลือกผู้สมัครคนนายโกเนี่ย เขาเลือกเพราะว่านายโกเนี่ยนะครับเขาคิดว่าน่าจะเป็นตัวแทนให้เขาได้
ค่ะ
นะโดยเขาไม่สนใจว่านายกจะสังกัดพรรคไหน
อืม
ก็มีนะเขาเลือกตัวบุคคล
ค่ะ เลือกที่ตัวคน
เลือกที่ตัวบุคคล
ค่ะ
ผู้ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งบางคนเขาก็เลือกพรรค นะเขาก็สนเขาชอบพรรคนี้เขาก็เลือกผู้สมัครของพรรคนี้
เอาใครลงมาก็เลือก
ใช่แต่ขณะนั้นเราก็จะเห็นครับบางทีเนี่ยครับถึงแม้เขาชอบ
ค่ะ
นิยมชมชอบพรรคใดพรรคหนึ่งแต่เอาผู้สมัครบางคนมาเขาก็เลยไม่เลือกก็มีนะ
อืม
เพราะฉะนั้นการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งสสเขตเนี่ย นะผู้ลงคะแนนเขาอาจใช้ เหตุผลหลายอย่างในการลงคะแนน
ค่ะ
นะครับ ในส่วนของการเลือกตั้งที่ใช้เลือกพรรคเป็นหลักเนี่ยคือแบบบัญชีรายชื่อเนี่ย นะนั่นเน้นพรรคเลย
ค่ะ
นะนั่นก็เน้นพรรคเป็นหลักนะครับถึงแม้จะมีผู้สมัครเยอะแยะก็ต้องถือว่าเขาเขาเน้นที่พรรคแหละเขาไม่ได้ดูผู้สมัครคนใดคนหนึ่งนะเขาเน้นที่พรรค ระบบเดิมของเราเนี่ยนะความจริงมีความเหมาะสมนะในการที่สสเขตคุณจะเลือกใครก็เป็นเรื่องของตัวบุคคลเรื่องของแต่ละคนไป
อืม ค่ะ ค่ะ
ส่วนพรรคจะเลือกเท่าไหร่ก็ได้สสเพิ่มเข้ามา
อืม
แต่ระบบเยอรมันเนี่ย
ค่ะ
เยอรมันเนี่ยเขา เขาไปใช้ระบบที่ดูที่ว่าถ้าพรรคได้คะแนนเสียงเท่าไหร่
อืม
ใช่ไหม
ดูจากเปอร์เซ็นต์
สัดส่วนเท่าไหร่แล้วเนี่ยสมมติว่าสมมติพรรคได้คะแนนเสียงสมมติว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะสสเขตคุณได้เท่าไหร่ล่ะ
อืม
ถ้าสสเขตคุณได้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะเติม
อีกสิบ
ให้ครบให้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะฮะแต่คุณได้สสเขตเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว
อ่าแล้วจะทำยังไง
คุณก็ไม่ได้สสในแบบบัญชีรายชื่อเลย
แต่จะไม่ตัดใช่ไหมคะอันนี้เป็นข้อสงสัยอยู่ว่าจะไม่ตัดใช่ไหมอะค่ะ
ไม่ตัดไม่ตัดครับไม่ตัด แต่ที่จะเห็นได้ว่าความแตกต่างกันเนี่ยอย่างที่ผมบอกแล้วครับว่าจริงๆเขตเนี่ยเขามาเลือกตัวบุคคลเลือก
ค่ะ
เลือกเป็นเรื่องที่เขาเลือกคนใครจะไปเป็นสสที่นิยมในส่วนในส่วนตรงนั้น
นิยมคน ค่ะ
นะมันอาจจะปนกับพรรคบ้างแต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเขาเลือกที่เลือกที่ผู้สมัครสสด้วย
อืม
นะในเรื่องพรรคเนี่ยมันไม่ควรไปไปโยงกันอย่างที่สองเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่า ในการเลือกตั้งที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ย
ค่ะ
ผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อกับผู้สมัครสสแบบแบ่งเขตเนี่ยของแต่ละพรรค เขาก็ร่วมมือกัน
ค่ะ
ทำงานกันอย่างที่เรียกว่าเป็นทีม
ค่ะ
นะเพราะว่าทุก